ประเด็นต่อมาครับกรณีที่นายสุเทพเทือกสุบรรณ แกนนำกลุ่มกปสเนี่ย แถลงข่าวว่าพรุ่งนี้ ตัวเองพร้อมกับ กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยจะไปปิดล้อม จะไป บุก ที่สถานรับสมัคร โดยเฉพาะกีฬาเวท2สนามไทยดินแดงญี่ปุ่นเนี่ย เพื่อ ที่จะขัดขวางการเลือกตั้งออกไปอีกนี่คือการกระทำผิดกฎหมายการเลือกตั้งที่ชัดเจน การแถลงคือความผิดสำเร็จแล้ว แล้วถ้ามีการกระทำพรุ่งนี้นะครับกกต.ต้องดำเนินการโดยเฉพาะพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสและได้มาซึ่งสวปี 50 มาตรา 76 ซึ่งบัญญัติไว้ว่า ห้ามมิให้ผู้ใดกระทำการใดโดยไม่มีอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมายเพื่อไม่ให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งสามารถใช้สิทธิได้ การไปบุกพรุ่งนี้ก็เป็นการ ที่จะจำกัดสิทธิ์ ของผู้สมัครไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยหรือพรรคการเมืองใดๆนะครับซึ่งขณะนี้ได้ขึ้นทะเบียน แล้ว พร้อมที่จะลงเลือกตั้ง60กว่าพรรค เพราะนั้นถ้าสิ่งคุณสุเทพทำเนี่ยคือเข้าตามมาตรา 76 ก็สามารถดำเนินการนะครับ ทางกฎหมายโดยเฉพาะโทษจำคุก1ปีถึง5ปี อันที่2เนี่ยปรับ 20,000 ถึง 100,000 หรือทั้งจำทั้งปรับ และโทษที่3เพิกถอนสิทธิ์ ทางการเลือกตั้ง5ปี นี่คือถ้าคุณสุเทพ รวมถึงแกนนำที่เป็นอดีตสส และบางท่านยังเป็นสมาชิกพรรคการเมือง ก็โยงไปถึง การกระทำโดยเฉพาะมาตรา 237 อีกว่าเมื่อมีการกระทำผิด ของสมาชิกพรรคการเมืองเนี่ย ก็จะมีการดำเนินการที่จะ นำไปสู่การยุบพรรคการเมือง ซึ่งผมเองนะครับ กับทีมกฎหมายจะรวบรวมหลักฐานการกระทำทั้งการปราศัยรวมทั้งการ ตั้งเวทีโดยเฉพาะวันนี้บอกตั้ง 18 เวทีและพรุ่งนี้จะมีการเดินทางไปถ้ากระทำความผิดก็จะดำเนินการยื่นเอาผิด กับนายสุเทพ พร้อมพวกและผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด นี่คือการดำเนินการที่ผมมองว่าสิ่งที่นายสุเทพท้าทายเนี่ย โดยเฉพาะจะไปขัดขวางการลงสมัครเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้เป็นการกระทำที่ลุแก่อำนาจ เหิมเกริม ไม่เคารพ กฎหมายไม่เคารพระบบไม่เคารพ สิทธิประชาชนไม่เคารพระบบประชาธิปไตยและที่สำคัญไม่เคารพรัฐธรรมนูญ และที่สำคัญนะครับ การนอกจากมีกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสและสวแล้วยังมีกฎหมายอาญา โดยเฉพาะ หากเกิดการขัดขวางการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนในการรับสมัครหรือขั้นตอนการลงคะแนนในวันเลือกตั้งผู้กระทำขัดขวางการเลือกตั้งที่จัดขึ้นโดยกกต.ย่อมมีความผิด อาญาฐานขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 138 อันนี้รวมถึงนายสุเทพและพวกและประชาชนที่ไปสนับสนุนอีกผมห่วงตรงนี้ครับ ว่าประชาชนจะถูกหลอก ไปร่วมชุมนุมโดยที่ แกนนำ รู้กฎหมายแต่ประชาชนเนี่ยอาจจะไม่ทราบ และประเด็นต่อมาข้อกฎหมายอีกข้อหนึ่งการข่มขืนใจ ให้ เจ้าหน้าที่ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ จนทำให้การเลือกตั้งเสียหาย แล้วที่สำคัญมีการข่มขืนใจประชาชนที่ไม่ให้ไปใช้สิทธิ์โดยเฉพาะไปสมัครก็ดีจะไปลงคะแนนก็ดีมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 139 ประกอบมาตรา 140 และที่สำคัญการบังคับขืนใจบีบบังคับไม่ผู้ใดลงรับสมัครเลือกตั้งโดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้เนี่ยไปขัดขวางหรือไม่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งใช้สิทธิ์ลงสมัครย่อมมีความผิดฐานข่มขืนใจ ให้ผู้อื่นกระทำการใดหรือ จำยอมต่อสิ่งใดเนี่ยโดยไม่ชอบโดยกฎหมายก็คือผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 309 เฉพาะการขัดขวางพรุ่งนี้เนี่ย ของนายสุเทพกับพวกเนี่ยผิดทั้งกฎหมายอาญา ผิดกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งโทษจำคุกนะครับ สูงตั้งแต่1ปีถึง5ปีถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเพราะนั้นผมเชื่อว่าวันพรุ่งนี้ คณะกรรมการเลือกตั้งต้องปฏิบัติตามกฎหมายและถ้ามีการดำเนินการทำผิดโดยกลุ่มนายสุเทพ และพวกเนี่ยก็ให้ดำเนินการเอาผิด โดยเฉพาะการดำเนินการ ทางคดีอาญารวมถึงถ้าโยงไปยังสมาชิกพรรคการเมือง ก็ให้ดำเนินการ เอาผิด เพิกถอนสิทธิ์แล้วต้องร้องยุบพรรคการเมืองนั้นๆนะครับนี่คือสิ่งที่จะสร้างความมั่นใจให้กับ สมาชิก ของพรรคการเมืองที่ไปลงรับสมัครเลือกตั้งที่เขากังวลรวมถึงจะสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนว่ากกต.จะจัดการเลือกตั้งไปด้วยความสงบเรียบร้อยสุจริตโปร่งใสและเป็นธรรม